ธนากรโดนจำนงไปบีบแล้วให้มาอ้าววิชาซ้ายยัง เปิดซ้ายแล้วขึ้นสะบัดโอ้ย บอลมันสูงไม่หน่อยครับ สายเปิดมาแล้วขึ้นเทคโอ้โหมันโหนๆไม่หน่อยครับ ยังไม่ออกวิชาเคลียร์มาอ้าวมาเข้าทางธีรพงศ์ด้วยธีรพงศ์ แล้วต้องตัดเกมครับฟาวล์แล้วครับ ให้กิริตเอ้าจับไม่ดี วิชา ขนาดเส้นมาแก้ได้ไหมธีรพงศ์มาลัยจะหนีชันด้วยซ้ายมี แล้ววิชาหูยังลงไปตำแหน่งไม่ได้เลยวิชา คืนมาชวลีมาราชัน มาวิชาเล่นทำชิงแล้วน่าจะเห็นนะ แล้วดีครับจ่ายไม่ดีครับผมไม่นั้นโดนนะครับเนี่ย โอ้โหแล้ว ให้ครับแล้วดูวัชรินทร์ดูไงลี่ เทคได้ครับ ใช้ได้เสร็จอ้าวมาเข้า ออกมากิรดิตครับเริ่มเติมเกมสูงขึ้นแล้วครึ่งหลัง แล้วลูกนี้วิชาโอ้โห